สวัสดีจ้าแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับแอดมินนะคะ ขอบคุณทาง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่าด้วยนะคะ ก่อนอื่นเรามาสรุปแนวทางของวันที่สามกันนะคะแล้วค่อยมารับชมของวันนี้นะจ๊ะ แนวทางฮานอยสามนอยมัดรวมนะคะ แนวทางเข้านะคะนอยพิเศษนะคะแปดหกนะคะก็หลุดไปนะจ๊ะส่วนสี่ศูนย์ก็หลุดนะคะนอยปกติศูนย์สี่นะคะก็หลุดไปนะคะ นอย วี ไอ พี นะคะห้าห้ามานะคะพี่น้องจ๋ามาชุดกันนะคะห้าห้านะคะ ส่วน วี ไอ พี ล่างนะคะแปดหนึ่งนะคะก็หลุดนะคะ ส่วนล่างเจ็ดสองนะคะแอดมินให้เด่นสองนะถ้าเจาะได้ถึงเจ็ดนี้ก็ยังดีนะคะแต่ว่าเจาะไม่เข้านะคะหลุดนะคะ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะคะเข้ามาห้าห้านะคะพี่น้องจ๋ามาตัวกันนะคะไม่หลุดหมดนะคะวันนี้ ก่อนจะไปรับฟังรับชมของวันนี้นะจ๊ะฟังคำเตือนก่อนนะคะ คำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องจ๋า วันที่ สี่เดือนแปด ปีหกสิบสี่นะคะ แนวทางฮานอย สูตร สาม นอย มัดรวมนะคะ วันนี้นะคะแอดมินให้เด่นไปที่ สามนะคะก็จะมีสามศูนย์ สามสอง สามแปดนะคะ ส่วนเด่นเก้าก็จะมีเก้าศูนย์ เก้าหก เก้าเก้านะคะ ชุดกัน ก็จะมี สี่เจ็ด เจ็ด สอง เก้า หนึ่งนะคะ ชุดกันนะคะ สำหรับสายวิ่งนะจ๊ะ เด่น วิ่ง กัน สำหรับสายวิ่งนะจ๊ะ ก็จะมี ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า นะคะ สำหรับสายวิ่งนะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะ ก็จะมี เจ็ด สอง สี่ เจ็ด เก้า หก แล้วก็ สาม สอง นะคะ ทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับนะคะ ไปกลับทุกครั้งนะคะ พี่น้องจ๋า สำหรับคนที่ชื่นชอบนะคะ ก็แคปไว้ได้เลยนะจ๊ะ อย่าลืมไปกลับนะคะ ไปกลับทุกครั้งนะคะ ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะ ฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ ฝากปลูกต้นรักปักต้นตะไคร้ให้กับแอดมินด้วยนะคะ แอดมินจะได้มีแรงและกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ รวยๆเฮงๆกันทุกคนนะคะ สำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะจ๊ะ สวัสดีจ้า